สวัสดีครับ Referee Life กับชีวิตผู้ตัดสินนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอนะครับ นกหวีดยอดนิยมนะครับของผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ชนิดนะครับ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันได้เลยครับผม นกหวีดตัวแรกนะครับ Fox สี่สิบ นกหวีดตัวที่สองนะครับ Acme Tornado ตัวที่สามนะครับ Fox สี่สิบ Sonic Blast ตัวที่สี่ครับ Molten Dolphin B ตัวที่ห้าครับ Molten Dolphin F ตัวที่หกครับ Molten Dolphin Pro ตัวสุดท้ายนะครับ Molten Vaccine ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะตัดสินใจเลือกที่จะใช้นกหวีดได้นะครับ ชอบเสียงไหนงบเท่าไหร่ไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่การเริ่มต้นของคุณเลยนะครับ ในการเป็นผู้ตัดสิน หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ในการเลือกใช้นกหวีดนะครับ ในการเริ่มต้นการเป็นผู้ตัดสินของคุณนะครับ อี พี ต่อไปเราจะพามาพบกับสัญญาณนกหวีดของผู้ตัดสินนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Referee Life ด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณครับ